สำหรับใครที่อยากดูแลต้นไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกถ้าคุณใส่ผิดนะคุณก็จะเกิดอาการเรียกว่าอาการมันฟ้องนะฮะต้นไม้เขาจะบอกเลยว่าที่เธอใส่ให้ฉันฉันไม่ชอบนะหรือว่าที่เธอทำให้ เราไม่เอาเราผิดวิธีนะฮะเราก็ต้องทำให้ถูกวิธีถ้าจะดูแลต้องดูแลให้ถูกวิธี วันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีและก็มีตัวอย่างที่ผิดด้วย ซึ่งหลายคนรู้แหละว่าใส่อ่ะมันผิดแล้วมันจะเกิดยังไงมันจะเกิดโทษยังไงนะฮะเดี๋ยวมาแบบดูแบบที่ถูกที่ผมใส่นะให้ต้นไม้ดูแลต้นไม้ให้มันดีขึ้นนะตัวนี้ ถ้าเป็นต้องเข้าใจก่อนว่า สายอินทรีย์ของเราที่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเนี่ย ถ้าปุ๋ยทางดินเนี่ยจะมีอยู่หลักๆไม่กี่ตัวหรอกนะจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพ หรือจะเป็นฮอร์โมนต่างๆที่เราผลิตขึ้นมาแต่ในวันนี้ตัวอย่างก็คือจะเป็นปุ๋ยคอก ไม่ใช่ปุ๋ยคอกดิเรียกว่าปุ๋ยขี้ไก่นะครับที่เรียกว่าเอาแก๊สออกแล้วแต่ยังมีความร้อนลงเหลืออยู่บ้างนะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้แต่ให้ดีขึ้นไปกว่านี้ นะก็คือจะเป็น ปุ๋ยหมักนะที่หมักให้เย็นแล้วแต่ถึงจะเป็นปุ๋ยหมักก็ไม่สามารถ จะใส่ตามวิธีนะฮะที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปดูนะ มันจะมี ได้อยู่นะครับถ้าบางคนแกะไม่เป็นหมดวันเลยครับ ถ้าคนแกะเป็นมันก็จะบลืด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 แบบนี้เนี่ยขอวางไว้ตรงนี้กันนะจะเป็นแบบนี้ ขี้ไก่อัดแก๊สจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นผงละแต่ถ้าหนักกว่านี้ก็คือจะเป็น ขี้ไก่เรียกว่าเป็นก้อนๆนะฮะยิ่งเปียกมากเท่าไหร่ยิ่งต้องรอนะฮะแต่แบบนี้ยังร้อนอยู่แต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่แต่ต้องใช้ให้เป็น รวมถึงปุ๋ยคอกของคุณอ่ะที่คุณไม่แน่ใจอ่ะถึงมันจะแห้งแล้วคุณก็ต้องใส่ตามวิธีที่ผมจะพาใส่นะครับอ่ะวันนี้ตัวอย่าง เนี่ยอย่างเช่นผมจะดูแลต้นนี้มะละกอเนี่ยอ่ะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับที่เรียกว่าตรงตามสายพันธุ์แน่นอนเป็นเนื้อเยื่อนะ ตอนนี้สังเกตนะครับต้นเตี้ยนิดเดียว แต่หลังจากมาดูแลเนี่ยเห็นไหมฮะ เริ่มจะมีตาดอกแล้วแล้วต้นนี้เป็นกระเทยแน่นอนนะทีเนี้ย นะครับโคนต้นผมก็ทำให้โล่งแบบนี้ถ้ามีหญ้าเราถอนนะแล้วก็ เราจะใส่นะครับประมาณนี้ทรงพุ่มของใบนะเนี่ย เคลียร์มาก่อนเห็นไหมมีหญ้ามีแล้วถอนมีหญ้าอะไรถอน นะครับเคลียร์มาก่อนเห็นไหม แล้วทีเนี้ยเราก็ใส่แบบนี้ฮะที่มีเมื่อกี้ หวานรอบโคนต้น ห้ามใส่ชิดโคนต้นนะสมมติว่าเฮ้ยมันเพ็บไปนิดนึงเนี่ยครับเพ็บไปนิดนึงเนี่ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไปกบอย่างเงี้ย นะวันนี้จะพาไปดูนะครับ ใส่ผิดแล้วมันจะเป็นยังไงฮะเนี่ยโรยไปมาสัก 4-5 กำมือนะใส่น้อยๆแต่เน้นบ่อยๆนะครับแล้วก็คลุมฟางเล็กน้อยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วทีเนี้ยเราก็รดน้ำตามนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะ ได้รับธาตุอาหารก็จะเขียวนะครับแล้วก็สะสมอาหารเพื่อจะติดดอกออกผลนะเป็นระยะต่อไป เช่นต้นนี้นะครับเป็นต้นพุทราน้ำอ้อยนะตัวนี้สายพันธุ์เรียกว่าอร่อยมากแล้วก็ซื้อพันธุ์มาในราคาที่สูง2ต้นเนี่ยเกือบเกือบพันนะครับขาดไม่กี่สิบบาทนะประมาณ900กว่าบาทรวมส่ง นะทีนี้ให้ยังไงนะครับให้เยอะๆได้แต่ถ้าเป็นให้แบบนี้นะ โรยตามทรงพุ่มนะ อันนี้ให้เป็นแบบกระแป่งกระแป่งไปเลยนะฮะ นี่ ถ้าให้ดีก็ใช้เศษหญ้าที่เราตัดนะครับมาคุมได้นะ เนี่ยประมาณนี้ฮะแล้วก็รดน้ำมันจะโตปกติไปดูตัวอย่างที่เรียกว่าทำผิดวิธีจนทำให้นะครับพืชมันฟ้องว่าฉันไม่ชอบที่คุณทำแบบนี้ต่อไปอย่าทำอีกนะไปดูกันครับ ตรงนี้นะฮะก็คือเห็นไหมครับว่า เนี่ยมีปุ๋ยคอกชนิดเดียวกันนะครับก็คือเป็นปุ๋ยขี้ไก่เนี่ย นะผมวันนั้นน่ะหลานวันหยุดนะฮะมาช่วยงานก็เลยบอกว่าใส่ให้หน่อยจริงๆอ่ะผมเดินตรวจแปลงผมเห็นแล้วแหละแต่ผมก็ปล่อยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเห็นไหมครับ การที่เราเอาเนี่ยถึงจะไม่เยอะนะถึงจะไม่เยอะนะเห็นไหม ไม่เยอะมันคงใส่ประมาณ 2-3 กรัมนะครับของหลานชายนะครับที่มาใส่แต่ทีเนี้ยพอไปใส่ตรงโคนต้นเลยเนี่ยโดยไม่ใช่แบบบริเวณโคนสักหน่อยเนี่ยนะชิดกับโคนต้นแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยผมก็จะปัดออกแต่ตัวนี้มันแห้งแล้วมันเย็นแล้วนะฮะแต่ถ้าปุ๋ยหมักแบบนี้ได้ไหม อาจจะได้นะฮะถ้าเย็นมากๆอาจจะได้แต่สุดท้ายมันก็เหมือนไปปิดปากจมูกมันอยู่ดีนะครับตรงนี้อย่าไปยุ่งกับเขานะครับบริเวณโคนต้นนะให้มันห่างสัก10 เซน20 เซนก็ยังดีหรือว่าไปโดนแค่นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าแบบไปโปะไว้อย่างเงี้ยอาการคือยังไงนะก่อนในนี้คือจะไม่มีใบ เป็นแบบนี้นะครับอาจจะมีเหลืองบ้างเพราะว่ามันจะแก่ไปหรือขาดน้ำขาดอะไรไปแต่ว่าเนี่ยหลังจากที่ใส่นะครับช่วงที่ใส่เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นทุกต้นนะฮะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ อ่ะตรงนี้ฮะตรงนี้ แต่ว่าข้าวสวยมากเลยแพนกล้องให้ดูก่อน อันนี้คือข้าวไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเขียวแบบเบอร์นี้เลยตอนนี้แสงพอดีในกล้องน่าจะเห็นว่าเขียวประมาณไหนนะแล้วก็เนี่ยเขียวแบบหมดเลยเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะฮะเห็นไหม อันนี้ก็ใส่เหมือนกัน เนี่ยจะมีขี้ไก่ลงไปโคนต้นเนี่ยเห็นไหมฮะ ใส่ชิดโคนแบบนี้แล้วทำเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้เลยหลังจากที่ทำปุ๊บ ใบเนี้ยจะเป็นหนัก คือฉันไม่ชอบนะฉันรู้สึกฉันเผาไหม้ไปเลย แต่ถ้าใส่ไปเยอะๆต้นก็จะเหลืองแล้วก็ตายอันนี้ก็ออกเหลืองบ้างเลยนะครับ เห็นไหมออกเหลืองด้วยแล้วก็ใบที่ ให้สังเกตง่ายๆใบที่กำลังจะเป็นในช่วงในตอนนั้นนะครับมันจะมีอาการเนี่ยเป็นแบบนี้นะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะหลังจากที่ไม่โดนผลกระทบแล้วแล้วยอดใหม่เนี่ยอาจจะหายแล้วนะครับยอดใหม่คือตรงนี้แต่ตรงนี้เห็นไหมมันจะน้อยลงอันเนี้ยตอนที่โดนเป็นเยอะเลยนะหลายคนอาจจะรู้ว่ามันใส่ผิดแหละ แล้วมันเป็นยังไงเวลาใส่ผิดอ่ะต้นนี้นะครับ ดู นะให้เห็นเลยนะ แบบ ก็ น้องเป็นน้องผู้ชายเนาะหลานเป็นผู้ชายเนาะก็คงจะแบบยังไม่เข้าใจแล้วก็ใจร้อนนะตัวผมเห็นแล้วแต่ก็อย่างที่บอกไปนะเห็นไหมแต่อย่างเงี้ยฮะพี่น้องเห็นไหม เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับจากที่ปกติไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมในช่วงที่ใส่นะครับเป็นทุกต้น เนี่ยเห็นไหม เป็นอาการเดียวกันเด๊ะเลยนะครับเป็นเยอะ เป็นเยอะนะต้นนี้เห็นไหมเป็นเยอะเป็นน้อยลงอันนี้แต่ถ้าใส่เป็นแบบครึ่งกระสอบเนี่ยรับรองต้นนี้ฮะเหลืองแบบนี้แล้วก็เป็นใบจุดๆแบบนี้แล้วก็ตาย ส่วนต้นนะครับตรงนี้มันแยกจากเพื่อนนะลืมใส่นะฮะโชคดีฉันไม่เป็นไรเห็นไหมฮะ เป็นไซส์เดียวกันนะครับเห็นไหม จะไม่มีอาการเพราะว่าไม่ได้ใส่ตรงโคนต้นแบบถมไว้นะครับไม่ได้ถมก็จะไม่เป็นอะไรถ้าจะใส่นะครับใส่บริเวณโคนต้นเหมือนที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่ และถ้าเป็นในหน้างานแบบนี้ถ้าเป็นต้นไม้พวก ผักเล็กๆล่ะครับใส่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับท้ายคลิป อย่างเช่นเราอยากใส่พริกนะครับ ใส่แบบวิธีนี้ก็ดีนะอย่างเช่น อันนี้ก็คือใส่ไปก่อนหน้านี้นิดนึงเห็นไหมฮะจะวางใช่ไหมผมจะขีดรอบแบบเนี้ย นะแบบนี้แล้วก็ใส่ไปกำมือนึงนะฮะ รอบโคนต้นแบบนี้ แบบนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับใบจะไม่มีผลกระทบมีแต่จะดีขึ้นแล้วก็ ใช้คลุกเคล้าหน่อยนะฮะอันเนี้ยจะโดนจะคล้ายๆว่าดินอ่ะก็กบไว้ไม่ให้ระเหิดระเหยไปเยอะนะฮะมันก็จะคงแล้วก็รดน้ำปกติเลยแค่นี้ก็จะดี ส่วนถ้าเป็นการปลูกพืชนะครับเรียกว่าในภาชนะเล็กๆนะฮะอย่างเช่นปลูกในกะละมังเนี่ยถ้าเราอยากใส่เราใส่ยังไงนะครับ ใส่ประมาณนี้ฮะ ครึ่งกำมือนะครึ่งกำมือพอแล้วก็โรย แบบนี้ จริงๆอ่ะถ้าเราปรุงดินดีแล้วอ่ะให้น้ำหมักปลาทะเลนะครับประมาณ1ช้อนชาต่อน้ำ10 ลิตรเนี่ยก็ลดลาดลงไปก็ได้แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เรียกว่ามันไม่สมบูรณ์แล้วอยากให้เสริมในเรื่องของปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเนี่ยประมาณครึ่งกำมือแล้วก็โรยเข้าไป แล้วหลังจากนั้นนะครับด่วนๆเลยรดน้ำตามนะครับเห็นไหมตรงที่มีใบที่โดน ขี้ไก่เนี่ย นะหรือจะเป็นขี้วัวหรืออะไรก็ช่างเนี่ยนะรดน้ำเปล่าตามเยอะๆแบบเนี้ยจะไม่เป็นไรนะฮะตัวนี้ผมโรยเมล็ดนะครับ แบบบางๆนะผักบุ้งเดี๋ยวไปดูตอนที่มันแตกกอนะจะให้เห็นว่าการประหยัดเมล็ดเป็นยังไงนะส่วนตัวนี้ ผักชีนะครับจะโรยเมล็ดเยอะเนี่ย มันก็จะถี่แบบนี้แต่ผมแบ่งนะครับไป ชำได้อีกนะครับเยอะเลยนะอ่ะเนี่ยก็ลดตามนี้แค่นี้ฮะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวผมมาอัปเดตการทำเกษตรให้ใหม่อีกครั้งนะฮะ เนี่ยถ้าคุณโรยแบบนี้คุณล้างแบบนี้ลงมันจะไม่เกิดปัญหานะมันก็จะไม่เกิดปัญหาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทำให้ถูกวิธีพืชจะโตดีแต่ถ้าทำผิดวิธีก็จะ มีวิธีบอกของเขานะครับต้นพืชคือไม่ไหวแต่ถ้าหนักเลยก็จะเหลืองแล้วก็บอกลาไปแล้วประมาณนั้น <laughs> สวัสดีครับ
Okay.
@fishhead99